สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่วันนี้ที่เราจะมาเรียนรู้แม่สีกัน ว้าว่าไงเพื่อน กูขอดูตัวหน่อยได้ไหมอ่ะ มึงเร็วมาก มึงเร็วมาก เอาละครับผมสำหรับเกมนี้นะครับ มันมีวิดีโอมาอยู่ แสดงว่ากูก็จะได้ดูวิดีโอนะครับผมเป็นวิดีโอประมาณแบบอนาล็อกนะครับผมเป็นแบบให้ดูแบบเพลินๆเหมือน react เลยเอาละมาดูกันดีกว่าว่าเกม ไม่ใช่เกมดีกว่าเอาละมาดูกันดีกว่าครับผมว่าวิดีโอนี้มันจะหลอนอะไรสักขนาดไหนกันซึ่งเครดิตนะครับผมก็คือคนนี้นั่นเองชื่อวิดีโอมีชื่อว่าเรียนรู้แม่สีเอาละไม่รู้มันจะหลอนอะไรขนาดไหนกัน แต่ว่าเราก็เคยเรียนมาแล้วใช่ไหมล่ะตอนประถมอ่ะมันจะหลอนอะไรขนาดไหนวะฮะ
Hello and welcome. Today we are going
สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่วันนี้ที่เราจะมาเรียนรู้แม่สีกัน ก็งงกันสิคุณอาจจะถามนะว่าแม่สีคืออะไร มันก็จะมีแดง แล้วก็น้ำเงินแล้วก็เหลืองไงล่ะ สีนี่ก็จะเป็นแม่สีสีหลักเลยแหละ แล้วมันสามารถผสมกันได้แล้วก็กลายเป็นสีที่แตกต่าง
That's right.
That's right, yeah. โอ้ยลูกกระต่ายใช่ไหมเนี่ย
Start by adding two of the primary
เอาล่ะมาเริ่มผสมกันดีกว่า
This is red and blue.
นี่คือสีแดงและนี่คือสีฟ้า
When we mix them together.
ดูนี่สิ เราจะเอามันมาผสมกัน
That's right.
ใช่แล้ว
Purple is what we get
สีม่วงครับผม
red and blue together.
สีม่วงจะเกิดขึ้นเมื่อสีแดงกับสีฟ้าเข้าร่วมกัน เอาล่ะมาลองอีกสักอันหนึ่ง นี่คือสีน้ำเงิน เอ้ย นี่คือสีฟ้ากับสีเหลือง เอามาผสมกัน
That's right.
ใช่ ถูกต้องแล้วครับผม มันเป็นสีเขียว ใช่แล้วสีเขียวจะเกิดขึ้นเมื่อสีฟ้าผสมกับสีเหลือง เอาแล้วมาลองกันอีกอันหนึ่งดีกว่า นี่ก็คือสีเหลืองกับสีแดง เอาแล้วมาดูกันดีกว่าว่าเมื่อผสมกันจะเกิดอะไร
That's right.
นั่นถูกต้องครับผมคุณถูกแล้ว มันจะเป็นสีส้ม
Let's try another.
เอาละลองอีกสักอันหนึ่ง
This is
สีอะไรวะนั่นน่ะ สีอาย สาย ไม่ได้ no no ไอ้นี่มันสถานที่อะไรกัน ฮะ เสียงเฮียอะไร ประตูเฮ้ยห้องเฮียวะนะ
We did it.
มือ เอาละพวกเราผสมแม่สีกันแล้วก็ได้สีที่แตกต่างกันมาเรียกว่า
Let's combine all our primary colors together and see what we get.
สีแบบ สี ก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน เอาละมาลองผสมเข้าด้วยกันอีก ทั้งหมดดู
Your vision is stable, it has not been altered. Stay within your sensories.
อะไรวะเนี่ย
This grounding method will help you
ใครเข้าสิงมึงเพื่อน
recover from sensory overload. Do the following.
คุณต้องทำตามนี้ 5 สิ่งที่คุณสามารถได้ยิน 4 คือสิ่งที่คุณสามารถได้เห็น 3 คือสิ่งที่คุณสามารถสัมผัส 2 คือ กลิ่น 1 คือ หนึ่งหนึ่งผมอ่านไม่ทันเว้ยแต่ตรงนี้ก็คือ Edit และ Make โดยอดัมวูดสมิธอดัมวูดสมิธเหรอ แม่สีจัดการโดยลีโอวินซิเบอร์โหยอ่านยากว่ะฮัลโหล สวัสดี ไปดูอะไรตรงนั้นอะ
You get to learn.
ตอนนี้คุณเรียนรู้สีของคุณไปแล้ว ว่าไงเพื่อน เอาละครับผมจากที่ดูแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันหลอนมากนะครับผมและเราจะได้ไปหลอนอีกในเกมแน่นอนนะครับผมเพราะวิดีโอนี้มีเกมด้วยนั่นเองนะครับเอาละครับผมเราไปเข้าเนื้อหาของเกมกันดีกว่าครับผมดูซิว่ามันจะหลอนแบบนี้หรือเปล่าอุ้ยเชื่อแต่ตอนสุดท้าย ใจหาย อะไรเนี่ย เอ้ยโย่แมนแกมองฉันอะไรแปลกๆงั้นนายใจเกเรหรือเปล่า เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับช่องของผมอีกครั้งนะครับ ผมอยู่เกมที่มีชื่อว่า Primary Color Man หรือว่าผู้ชายแม่สีนั่นเองนะครับผมแม่สีมีสีอะไรบ้าง มีสีแดง สีเหลือง สีฟ้าครับ ผมนี่คือแม่สีนะครับ ซึ่งเราจะต้องมาเจอกับไอ้ตัวนี้แหละ ซึ่งเรามาเล่นกันดีกว่าครับผม โอ้โอ object อันแรกที่กูได้มาเลยก็คือ escape โอ้ my god นี่มัน อะไรวะเนี่ย นี่มันสถานที่อะไรกัน สถานที่แม่สี สีเหลือง สีแดง สีฟ้า แล้วนี่อะไรเนี่ย back room เหรอ back room เหรอเนี่ย โอ้โอ้แต่มันดูไม่ใช่เหมือนเขาวงกตนะครับ ผมไม่น่าใช่ back room หรอก แต่เกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ย What the hell เสียงหาเสียงเหวเลยว่าทำชิบหายแล้ว เกมนี้วิ่งไม่ได้ อะไรอะโซฟา ฟิลอ๋อไฟ fuse box ไอ้เหี้ยหา fuse box โอเค เสียงมันไกลอยู่นะ ไม่ต้องกลัว กูไม่ต้องกลัว ยังไม่ต้องกลัว มึงกลัวได้แหละไอ้เหี้ยมึงกลัว ไม่ให้กูไปทางนั้นกูก็ไม่ไปก็ได้ เฮ้ยจัดเฟอร์นิเจอร์อะไรของมึงเนี่ย โอเคเสียงมันยังไกลจากเราอยู่นะครับ โอ้เช็ดมันอยู่ขวาเนี่ยแหละ Oh my god ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้เกมนี้ใช้ได้โอเคไอ้ชิบปวดหัวเลยกูสัตว์ fuse box ไอ้เย็ดเค เฮ้ย what the โอเคแสดงว่ามันเกิดมาจากทางนั้นเหรอ กูขอดูตัวหน่อยได้ไหมอ่ะ เฮ้ยมึงโคตรเร็วมึงเร็วมากมึงเร็วมาก แอบดูมันก่อนนะครับ เดินไปแม่งเลยเฮีย เฮียอิวเฮียอิวเฮียอิวผมว่าทางนั้นแน่กูเชื่อยังไงก็ทางนั้น เชี่ยมึงวิ่งเร็วมากมึงวิ่งเร็วมาก เฮียอิวเฮียอิวเฮ้ยเพื่อนแกวิ่งเร็วเหลือเกินอ่ะ ไม่ใช่มีโอกาสหน่อยได้ไหมอ่ะ โอเค โอ้ ชิป กูรู้สึกความชิบหายใกล้กูมากกูไปดีกว่า มันอยู่ในนั้น มันอยู่ในนั้นชัวร์แต่เชี่ยนั้นมันอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกัน เชื่อผมว่าชัวร์แน่ เนี่ยมันอยู่ทาง ไกลมาก Shut up. Get away. What the hell? What the hell? เฮ้ย ยากว่ะ ลูกากากู หยุดหยุด หรือว่ากูต้องปิดไฟวะ ปิดไฟแม่งเลยเฮีย มาเอาไงกูโอ้ยเฮียกูสู้ไม่ได้เนี่ยมือชิบหอยเลย มึงหาไฟเฮียอะไรมาติดห้องมึงเนี่ยหาเพื่อน มึงเอาไฟเฮียอะไรมาติดห้องมึงวะเนี่ยไม่สว่างเลยสักนิดแม่มย้อยไอ้นั่นไอ้ที่นี่มันก็ลูกูกากูนี้อยู่ได้เนี่ย อ้อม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  ยัดเข้ทางตันนี่ไอ้เหี้ยโอเคโอเค เดดเอ็น ทางตันสัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ย เชี่ยมึงเชี่ยอะไรมึงวะ ลูกูกากู แอะ Get out get out get away ยากจัง ได้มากูว่าคนสู้ผี กูเจออะไรไม่ เกมดูดพลังชีวิต สีดูดพลังชีวิตของผม ไอ้เหี้ย ไอ้ผีเวรนรก ออกมา เฮ้ย no get away กูไปดื้อๆนี่แหละ โอ้กูไปดื้อๆแม่เมยฟิวสองอันอะอ้าวฟิวสองอันเนอะ No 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 ทำไมตอนแรกไม่มีทำไมตอนแรกไม่มี มันมีเหี้ยอะไรตอนนี้ นี่ทางนี้ทางนี้ yes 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 อย่าเพิ่งเย็ด มึงยังไม่ดีใจไปไอ้สัตว์ มึงจะกลับยังไงก่อนมึงจะกลับไปตรงนั้นถึงยังไงก่อน โอ้ยเฮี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 ย ผมว่ามันไปทางซ้ายทางที่เราจะต้องไปแน่เลย ไม่ใช่ What the หาประตู เกมอินดี้น่ากลัวจัง ก็คือเกมนี้ไม่ค่อยน่ากลัวมากนะครับเอาจริงๆอะ แบบจริงๆเลยอะ ไม่ค่อยน่ากลัวมากแต่มัน ว้าย exit ว้า แบดแยมบอย ฮะไม่สนุกกันสิกูรอดแล้วไม่สนุกกันสิ อะไรครับผมก็ดูมาถึงตอนนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อยากเพื่อนดูด้วยก็กดแชร์นะครับผมเอาละสำหรับเกมนี้ก็จบแล้วนะครับผมก็คือมันใช้ได้อยู่นะเอาละครับผมสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม เชื่อมันไป วิ่งมันเหลือเกินเพื่อนวิ่งมันเหลือเกิน บ๊ายบายครับผม subscribe แบดแยมบอย ว้า ว่าไงเพื่อน